ก็ ทำความเร็ว60กว่ากิโลเมตรได้สบายนะครับ นี่คือไมล์จากดิจิตอลนะครับวัดจาก GPS นะครับ สวัสดีนะครับผมอยู่กับพี่สันนะครับ เป็นไงป๋าครับ
ดีมากครับนิ่มดีนิ่มดี
แต่ว่าเมื่อกี้เหยียบสุดยัง
ยังไม่สุดหรอกเครื่องใหม่เครื่องมันใหม่ไง
ไม่สุดเหรอ อ๋อครับ
เครื่องใหม่เลย
ยังไม่ได้คลายคันเร่งออกครับ
ใช่
ลองขากลับลองอัดให้ผมนิดนึงได้ไหมผมจะลองวัดความเร็วดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เราจะลองทำความเร็วดูนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับชอกันไอช่อไก่สายซิ่งคันนี้นะครับ ไปเลยป๋าไป ขึ้นก่อน <laughs> ดูความเร็วกันหน่อยนะครับ ไอ้ ดับ3นะครับผมตอนนี้ความเร็ว 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกียร์สี่ โอ้ไวมาก อันนี้คือเครื่องเดิมนะครับยังไม่มีสปริงก็ไม่ได้แตะ ยังไม่ได้คลายคันเร่งออกนะครับ53 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ไอ้เกียร์5นะครับ57 กิโลเมตร เอ็มนะครับผมโอ้ไวมาก ก็ ทำความเร็ว60กว่ากิโลเมตรได้สบายนะครับ นี่คือไมล์จากดิจิตอลนะครับวัดจาก GPS นะครับ65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ว่าทำความเร็วสูงได้66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้ยหมากัดหมากัด หมายังเห่านะครับผมสุดยอดมาก เราจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พรหมรามนะครับ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ เบรกเอาเบรกอยู่ดีมากนะครับ ความเร็วสูงสุดก็ ทำได้ที่ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าไวมากนะครับสำหรับรถอีแตน ดันซิ่ง ถ้ารถมีสปริง หรือว่าแต่งปรับแต่งนิดหน่อยนี่ผมว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้แน่นอนนะครับ ในเข้าโค้ง เกียร์สี่ เดี๋ยวเข้าไปเลย ป้า เร็วมาก <laughs> อันนี้ขนาดเครื่องเดิมยังได้ดัง 66 GPS เลยนะ
นี่ทางไม่โกง
ฮะ
ทางมันไม่ค่อยดีเลย
ครับ ตั้งคันเร่งให้ใหม่พี่ไก่
คันเร่งมันเบาไง
เบาเบาเกิน มันจะดับปะ
ไม่ได้ ผมยังต้องตั้งให้มันเล่นไว้ก่อนไงเพราะเวลาเข้าโค้งปุ๊บมันจะเบาเอง แต่ถ้าเคย
นี่นะครับผม
นั่นแล้วให้เบาเขาหอบเลยอะดีแล้ว
สำหรับเบอร์โทรนะครับ สนใจก็ลองทักหาพี่ไก่ได้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ
เอ๊ะก็ว่าจะเอาอีกคันนี้
เป็นตัวท็อปคือว่ามีเบาะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ชุดเลส นี่อันนี้ก็ ประมาณแสนต้นๆนะครับไม่รวมเครื่องยนต์นะครับ ถ้ารวมเครื่องยนต์ก็น่าจะประมาณแสนกลางๆนะป๋า <laughs> เพราะว่าเครื่องนั้นก็50,000นะครับ
ประมาณ160,000
ประมาณ160,000อ๋อ
มันแล้วอยู่ที่เครื่องอ่ะมันอยู่ที่เครื่องด้วย
ครับ ครับประมาณ160,000นะครับคันนี้นะ หอบดีมากนะครับเครื่องใหม่ มีก็ ไดชาร์จนะครับ แล้วก็ไดสตาร์ท สำหรับพวงมาลัยก็เป็น Rack Power นะครับ เบา เบามาก
อย่างนี้ก็เบาขึ้นมาเลยแบบ เราก็เปิดตามตลอดเลย
มีคนถามว่ามันรับน้ำหนักได้ประมาณกี่กิโลครับพี่ไก่
โอ้เป็นตันนะพี่
ตันหนึ่งได้ใช่ไหมตันถ้า2 ตันนี่ถึงไหม
2 ตันก็ อาจจะหนักไปหน่อย
แต่ว่าได้ใช่ไหม เพื่อ
แต่ก็ว่าได้
ได้อยู่ใช่ไหมใกล้เคียงเนาะครับ
ใกล้เคียงนะ
ถามให้แล้วนะครับ ว่าบรรทุกน้ำหนักได้กี่ตันนะครับประมาณตันหนึ่งได้แน่นอนนะครับ
ชุดก่อนเนี่ยทำแกนสั้นนะทำตัวล่างสั้นอันนี้มันขย่มเยอะไงมันเพิ่งสร้างไงมันยาวออกมาอีก
อ๋อ นี่ครับช่วงล่าง
ตัวคำยันมันรับน้ำหนัก อะไรนะ ท้ายมากของเราหน้า
ตันกว่านะครับ อันนี้คือที่ใส่ยางอะไหล่นะครับ มีที่ใส่ยางอะไหล่ด้วย อย่างกับรถกระบะดีๆนี่เองนะครับ <laughs> เผื่อไปไกลแล้วยางรั่วนะครับ
นี่ตลอด
โอ้เจอปีสันอีกแล้ว <laughs> ถ่ายให้ดูแล้วนะครับผมกระบะ
พวงมาลัยถ้ามันไม่ตรงก็
นี่ยาว
ขาตัวนั้นก็ ไถเลย
เดี๋ยวถามพี่ไก่นะครับ
แล้วขับไปเนี่ยไปถ่ายสูงก่อนแล้วก็กลับบิดช่วงใหม่
กระบะยาวกี่เมตรนะพี่ไก่
จากหลังที่นั่ง3 เมตร 80
3 เมตร 80ขึ้นรถทั้งขุบได้สบายเลย ครับ เพราะว่ารถ ขุบทั้ง รถมัน3 เมตร 40แล้วประมาณ3 เมตร 50มันจะเหลือเยอะนะครับ ขึ้นได้สบายนะครับ รถยำนา
ไปนู่นเขา เอาไปถึงตรงนั้นส่งนู่นไปดู
โอเคนะครับผม เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผลงานให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ